สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กับผมครับ ที่บ้านนอกครับ วันนี้มาดูการผัด หอย มาดู ร้านนี้เป็นร้านที่ ขายดีที่สุดในงานนะครับ งานงิ้วนะครับผม ดูรอคิวยาวครับอันนี้ ช่วงหัวค่ำจะประมาณนี้แต่ดึก แล้วโอ้ต่อแถวยาวครับอันนี้มาดูพอสังเกตก่อนวันนี้ มาดูการผัด เป็นงานประจำปีนะครับของขึ้นชื่อเลยนะครับผม งานงิ้วประโคนชัยนะครับ มาดูนะครับ คิวยาวนะครับ ถ้ามาตอนนี้จะเร็วครับแต่ถ้ามาประมาณ 2-3 ทุ่มนี่เรียบร้อยครับ หางแถวยาวเลยนะครับ อันนี้มาดูนะครับผม มาดู อยากมาลองต้องมา ปีหน้านะครับปีนี้ คนอยู่ไกลอาจจะไม่ทันนะครับ งานประจำปีนะครับงานงิ้วประโคนชัย มีที่นี่ที่เดียวนะครับผม ที่อื่นไม่แน่ใจแต่ที่นี่ครับ ทันไม่ทันกันเลยกันนะ ของดีครับ ของขึ้นชื่อของงานงิ้วนะครับผม ถ้าใครมาไม่ถึงนี่ ไม่ถึงงานงิ้วครับต้องมา ซื้อนี่อย่างเดียวนะครับ ดูสังเกตดูครับอันนี้หัวค่ำครับจะประมาณนี้ ต้องมาลองครับต้องมาลองเองนะครับ สำหรับ หอยทอด กล่องละ50 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยว มาดูกระทะที่สองครับเมื่อครับเกลี้ยงแล้วครับ มาดูฝีมือนะครับมือ ถ้าใครไม่ได้มาลองชิมนี่ถือว่าไม่ได้มางานงิ้วนะครับ ต้องมา สัมผัสเองนะครับ ดูปึ๊บ โอ้ วับ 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 นี่ โอ้เร็วมากครับ ดูครับ ของขึ้นชื่อนะครับของงานงิ้วประโคนชัยนะครับ ต้องมานะครับต้องมาลองเองนะครับ มาดูอย่างนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับดูครับการผัดนี่ผัด เวลานี้นู่นเลย4 ทุ่มถึงจะได้หยุดนะครับ เนี่ย ผัดตลอดนะครับ4 ทุ่มนะครับถึงจะเบรกถ้าหมดก็เบรกเลยครับดู ยืนยาวเลยนะครับ นี่กระทะที่สองครับ เร็วครับ ปึ๊บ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  สังเกตดูเตาแก๊สนี่ เยอะไม่เยอะครับเนี่ย ถังแก๊ส ครับ อยากชิมต้องมาครับ ปีหน้านะครับ ปีนี้อาจจะไม่ทันนะครับ สำหรับ FC อยู่ไกลๆ ครับ ครับ ปึ๊บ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  นะครับ อันนี้จะขนาดหัวค่ำครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าดึกกว่านี้นี่เรียบร้อยนะครับ หางเป็นแถวเลยนะครับ ครับ ต้นตำรับเลยนะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC นะครับ ที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม